อยากให้ทุกคนรู้จัก Wheel of Life Wheel of Life อันนี้ผมอ้างอิงมาจาก LinkedIn นะครับ Wheel of Life มันก็คือวงล้อแห่งชีวิตครับ วงล้อแห่งชีวิตประกอบด้วยด้านต่างๆ มากมายนะครับ แบบคนเรานะ คนเรามันจะมีเรื่องที่แบบอ่ะมีเรื่องความต้องการต่างๆ เป้าหมายของคนเราไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ เขาก็บอกว่า เอ้ย คนเราอะจริง ๆ มันมี แปด ด้านเว้ย แปด ด้านในชีวิตของคนเราให้เราโฟกัสนะครับ บางคนอาจจะบอกว่า โอ้ คนนี้ไม่รวยเท่ากับคนล้มเหลว ไม่ใช่นะ ในวงล้อแห่งชีวิตเขาอาจจะไม่ได้ success ด้าน finance แต่เขาอาจจะ success ด้านของความรักก็ได้ success ด้านของสุขภาพก็ได้ ชีวิตคนเราไม่เหมือนกันนะครับ เวลาเราตั้งเป้าเนี่ยให้เรานึกภาพ Ragnarok ครับ Ragnarok Ragnarok เนี่ยเป็นเอ่อเป็นตัวอย่างของ Wheel of Life ที่ดีมากเลยนะครับ ก็คือเอ่อถ้าคุณไม่ได้โกงหรือว่าคุณไม่ได้แบบโหฟาร์มแบบยันอายุ เจ็ดสิบอ่ะคุณคุณก็จะได้ประมาณเนี้ยคือมันต้องแลกอ่ะ ถ้าเราจะเติมเติม Dex เยอะๆ Vit มันก็ต้องน้อยลงไปอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเติม Strength เยอะๆ Int มันก็ต้องน้อยนึกภาพออกไหมคือมันจะแบบคนเรามันจะเติมแบบเต็มทุกด้านอ่ะมันยาก อันนี้คือหลักการของ Wheel of Life นะคือ อยากได้อะไรอ่ะก็ต้อง trade บางอย่างเว้ยอยากจะ success ในชีวิตก็ต้อง trade บางอย่าง เราแบบบ้างานมากๆ ต้อง success เร็วต้องเงินเดือนสูง บางคน trade อะไรออกครับ ความรักครอบครัวนะฮะ trade วันพักผ่อน ถูกปะบางคนบอกว่า พี่หนูอยากจะเป็นคน chill หนู chill หนู happy กับการพักผ่อนการ enjoy life การ slow life นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าเราก็ต้อง trade ด้านการเงินบางอย่างออก trade ด้านความก้าวหน้าในอาชีพออก อ่ะมันก็แล้วแต่เป้าหมายของแต่ละคนนะ อย่างที่ผมบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยชีวิตคนเรานะครับ ความ success ของคนเรามันคืออิสรภาพ ใช่ไหมครับวันนี้เรามีอิสรภาพในการเลือกแล้วว่าเรามี แปด ด้านนะครับ ในการเลือกชีวิตของเรา